สวัสดีครับทุกคนเก็บความทรงจำไว้ใน YouTube นะครับผมวันนี้นะครับจะมาเก็บความทรงจำที่ร้านขายปลากันนะครับทุกคนร้านขายปลานี้นะครับชื่อว่าปลา Animal นะครับผม ร้านนี้นะครับอยู่ตรงข้ามกับเทอร์มินอลยี่สิบเอ็ดนะครับที่โคราชเลยนะครับตรงข้ามกันเลยนะครับทุกคน และตอนนี้นะครับผมเองก็พาทุกคนนะครับเข้ามาซื้อปลามาเลือกชมปลานะครับผมเพราะว่า อยากได้ปลาไปเลี้ยงนะครับผมเพราะว่าเราเลี้ยงไว้แล้วนะครับแต่ว่าอยากได้เพิ่มนะครับผมวันนี้ก็ตั้งใจที่จะมาดู ปลาคาร์ฟแล้วก็ปลาทองนะครับทุกคน อยากจะบอกว่าปลาที่นี่นะครับก็คือราคาถูกมากๆเลยนะครับเป็นร้านที่ผมเองชอบมากๆเลยนะครับทุกคนเพราะว่ามาแล้วก็ไม่ผิดหวังนะครับเพราะว่าปลาที่นี่ราคาถูกแล้วก็สวยงามแข็งแรงมากนะครับมีปลาหลากหลายสายพันธุ์เลยนะครับทุกคนแล้วก็สวยๆทั้งนั้นเลยมีทั้งปลาไทยที่เพาะในประเทศไทยแล้วก็ปลาที่เพาะในต่างประเทศนะครับคือปลานอกที่นำเข้านะครับผม นี่นะครับผมก็คือปลาทองนะครับมีทั้งสีขาวแล้วก็สีนี่นะครับตัวเล็กนะครับห้าสิบบาทเห็นไหมทุกคนก็คือถูกมากๆเลยนะครับผมก็ สุดยอดมากๆเลยนะครับผมก็มาบ่อยนะครับมาซื้อบ่อยมาก คือเหนือจากราคาถูกแล้วก็คือเจ้าของร้านนะคืออัธยาศัยดีมากพูดจาดีแล้วก็ให้ความรู้ให้อะไรดีมากเลยนะครับลูกค้าที่นี่ก็จะเยอะมากแล้วก็นอกจากจะเป็นพวกปลาอะไรอย่างนี้นะครับก็จะมีแบบ อาหารหรือเครื่องมือต่างๆนะครับที่เกี่ยวกับปลาเกี่ยวกับสัตว์นะครับก็คือจะเยอะ มากๆเลยนะครับก็เป็นร้านใหญ่ร้านหนึ่งเลยนะครับผม นี่นะครับดูสิครับทุกคน ปลามีแต่ตัวน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยนะครับก็ใครที่อยู่แถบๆนี้นะครับก็บุรีรัมย์โคราชนะครับผมก็มาดูกันได้นะครับทุกคนมาซื้อกันได้นะครับ อยากบอกว่าปลาที่นี่สวยงามมากๆอันนี้คือปลาคาร์ฟนะครับเราตั้งใจจะมาดูปลาคาร์ฟกันนะครับผมวันนี้จะเอาตัวที่ใหญ่สักหน่อยนะครับผม แต่ตอนนี้นะครับก็คือขอเดินชมก่อนนะครับดูเลือกดูก่อนว่าจะเอาแบบไหนตัวแบบไหนนะครับผม อยากจะบอกว่าหลากหลายราคานะครับผมก็คือราคาไม่ได้แพงนะครับนี่เห็นไหมครับตัวเนี้ย ในตรงนี้ครับก็คือตัวละยี่สิบบาทนะครับทุกคน ซึ่งถูกมากๆสาวกที่ชอบเลี้ยงปลาหรืออะไรเงี้ยครับผม แนะนำได้เลยนะครับผม ส่วนถ้าเป็นปลานอกนะครับก็คือที่เขาเอามาจากเมืองนอกเนี่ยจากญี่ปุ่นจากอะไรเงี้ยครับก็คือจะราคาสูงนิดนึงแต่ว่าความสวยงามของเขาก็คือระดับร้อยนะครับผมสวยงามจริงๆผมเองก็ชอบมากๆเลยนะครับทุกคนเดี๋ยวพาไปดูปลาตัวเล็กๆที่อยู่ในตู้กันนะครับผมนี่เห็นไหมครับทุกคน ก็จะมีปลาตัวเล็กๆอีกบ้างมั้ง ซึ่งสวยงามมากๆเลยนะครับราคาก็ไม่แพงนะครับทุกคนอยู่ที่หลักสิบนะครับผม หลักสิบหลักร้อยไม่ว่าจะเป็นปลานะครับก็จะมีกุ้งนะครับมีสาวกเลี้ยงกุ้งนะครับใครชอบเลี้ยงกุ้งนะครับก็มีหลากหลายแบบให้เลือกเลยนะครับมีแต่ตัวน่ารักน่ารักสวยงามทั้งนั้นเลยนะครับผม เห็นไหมครับทุกคน เขาก็ทำสถานที่แบบเลี้ยงให้ดูน่ารักน่ารักให้เราไปทำตามนะครับผมนี่เห็นไหมครับ อันนี้ปลานะครับตัวเล็กๆใครที่ชอบเลี้ยงปลาในตู้นะครับไว้ให้ลูกดูหรือไว้ดูผมว่าการนั่งดูปลานะครับมันก็ทำให้เราแบบว่า จิตใจสงบได้นะครับเวลาเครียดๆนะครับมาดูปลานี่ก็จะทำให้รู้สึกดีได้นะครับทุกคน เห็นไหมครับสวยงามมากๆเลยนะครับผม มีปลาหลากหลายสายพันธุ์มากๆเลยนะครับมีทั้งตัวเล็กตัวใหญ่อยู่ที่เราจะเอานะครับว่าเราจะเอาตัวเล็กหรือตัวใหญ่เราชอบแบบไหนนะครับผม นี่นะครับอันนี้เป็นปลาบอลลูนนะครับผม นี่เห็นไหมครับสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับผม อันนี้เป็นบอลลูนสีดำนะครับผม อาจจะไม่ค่อยชัดนะครับเพราะว่าเขาสะท้อนกับกระจกนะครับทุกคน อันนี้บอลลูนขาว มีเยอะนะครับเต่าก็มีนะครับทุกคนแล้วก็ปลาทะเลนะครับนี่จะเป็นอ่าพวกปลาทะเลนะครับผมปลาน้ำเค็มนะครับผม นี่ก็จะมีปลานีโม่ อืมผมเองก็คืออยากได้มากเลยนะครับปลานีโม่แต่ว่า ก็ยังไม่พร้อมที่จะเลี้ยงเขานะครับถ้าเราพร้อมจริงๆอ่ะถึงจะซื้อไปเลี้ยงนะครับผมนี่เป็นปลาทะเลนะครับ สวยงามมากๆปลานีโม่นะครับดูแล้วสบายตามากๆเลยนะครับ ก็คือเราไม่ได้ไปดูที่ทะเลเนาะเราก็ดูที่นี่เอานะครับผม ตัวจริงของปลานีโม่คือน่ารักและก็สวยงามมากๆเลยนะครับเห็นแล้วชอบมากๆเลย ใจสั่นนะครับอยากได้ไปเลี้ยงนะครับผมแต่วันนี้เราตั้งใจมาเอาปลาคราฟนะครับผม นี่นะครับก็เป็นบ่อปลาคราฟที่เราจะมาเลือกกันนะครับก็เป็นบ่อตรงนี้นะครับผม ก็อันนี้เป็นปลาคราฟญี่ปุ่นนะครับผม ก็เดี๋ยวยังไม่ดูนะครับเดี๋ยวจะไปดูถัดไปเพราะว่าอยากได้ทรงของปลาญี่ปุ่นเนี่ยนะครับผม นี่ตัวนี้นะครับเป็นปลาคราฟญี่ปุ่นจักรพรรดินะครับก็คือตัวละหนึ่งร้อยบาทนะครับทุกคนเห็นไหมไม่ได้แพงอย่างที่คิดเลยนะครับผม สุดยอดมากๆแล้วก็สวยงามมากๆเลยนะครับผม มันอยู่ที่แบบ ว่าผลิตที่ไทยหรือเปล่าคือเขาผสมพันธุ์ที่ไทยเขาเพาะพันธุ์ที่ไทยหรือเปล่าแล้วก็หรือว่าเพาะพันธุ์ที่ต่างประเทศนะครับผมแต่นี้น่าจะเป็นตัวที่มาจากต่างประเทศหรือเปล่าเพราะตัวใหญ่มากนะครับผมนี่ตัวนี้มาจากญี่ปุ่นเลยนะครับก็คือตัวละ สามพันห้าร้อย สำหรับคนชอบแล้วนะครับก็ไม่แพงนะครับ เพราะว่าตัวเขาใหญ่เขาเลี้ยงมาใหญ่แล้วแล้วก็แข็งแรงดีแล้วนะครับ ซึ่งสวยงามมากๆเดี๋ยวเราจะวนไปดูปลาตู้กันอีกทีหนึ่งนะครับผม นี่นะครับปลาตู้ ซึ่ง มันดูน่ารักมากเลยนะครับทุกคน เพราะเขาอยู่ด้วยกันเยอะๆอย่างเงี้ยนะครับก็คือเป็นตู้ไข่ตู้มันนะครับแต่ว่าเรามาดูเยอะๆอย่างเงี้ยมันสวยอ่ะมันมันอยากมันเห็นแล้วมันก็อยากเอาไปเลี้ยงอีกนะแต่ว่าด้วยความที่ว่า เรายังไม่พร้อมนะครับ เพราะว่าเราเลี้ยงปลาคราฟอยู่แล้วนี่นะครับ ตกละตัวไม่กี่บาทเองนะครับทุกคนสิบบาทยี่สิบบาทนะครับผม อยากได้ไปเลี้ยงสัก สิบยี่สิบตัวอย่างเงี้ยเนาะในตู้ สวยๆสักอันหนึ่งนะครับน่ารักน่ารักอย่างเงี้ย คือมันอันนี้แล้วอ่ะเราทำให้เราสบายใจอะครับทุกคนเราเห็นแล้วก็สบายใจครับ อันนี้เป็นปลาทองตัวใหญ่แล้วนะครับสวยงามมากๆเลย ชอบมากๆเลยนะครับผม แต่ก่อนที่บ้านนะครับเคยเลี้ยงปลาทองตัวใหญ่ขนาดนี้นะครับก็ใหญ่มากๆนะครับแต่ว่าตอนนั้นอ่ะขี้เกียจเลี้ยงก็เลยเอาไปให้น้องชายเลี้ยงต่อนะครับไม่ได้เลี้ยงแล้ว แต่ว่า ซื้อไปเลี้ยงอีกนะครับแต่ซื้อตัวเล็กนะครับทุกคน ก็จะซื้อตัวเล็กก็คลิปนี้นะครับก็ฝากทุกคนนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับใครอยากได้ปลาก็มาดูกันนะครับที่ร้านปลาแอนิมอลนะครับที่โคราชนะครับวันนี้สวัสดีครับผม